อเมริกาจีนกับฉากตบจูบ ตอนตบกันรุนแรงขนาดไหนทุกคนรู้โลกรู้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อเมริกากับจีนดูมีmatching อย่างเป็นทางการกัน จนทำให้ชวนคิดว่า เอ๊ะ ชุ่มชื่นหัวใจหรือเปล่านะ ตั้งแต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แลกยิ้มกับบิลเกต CEO แห่ง Microsoft แถมเรียกด้วยนะคะว่าเพื่อนชาวอเมริกันคนแรกที่ได้เจอในปีนี้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา แล้ว 2 วันถัดมาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกาแอนโทนี เจ บลิงเคนก็ได้เดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการท่ามกลางการเรียกร้องของผู้ประกอบการชาวอเมริกันนะคะที่อยากจะให้อเมริกาเนี่ยไปเจรจาซ่อมแซมความสัมพันธ์กับจีน ก็เรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกามาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติที่จีนเนี่ยต่ำที่สุดในรอบ 18 ปี ร่วงลึกสุดๆ ก็คือเมื่อมกราคมที่ผ่านมาค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังต่ำอยู่ ไหนมาดูกันสิคะว่าธุรกิจไหนจากสหรัฐอเมริกาได้ตบเท้าเยือนจีนแล้วบ้าง เริ่มที่ Mary Barra General Manager CEO ของ General Motors ค่ะ ได้เข้าพบกับผู้นำเซี่ยงไฮ้เพื่อกระตุ้นยอดขายหลังจากที่ General Motors เสีย Market Share ในจีนจาก 15% ไปเหลือ 9.8% ตามมาที่เจมี่ ดีมอน CEO ของ JP Morgan Chase มาเพื่อเจรจาว่าจีนและสหรัฐควรจะร่วมมือกันอย่างแท้จริงนะคะ เพื่อความปลอดภัยทางการค้า และสตีเฟน ชวาร์สแมน ประธานจาก Blackstone เข้าพบผู้ว่าการธนาคารกลางจีน และคนนี้ค่ะ ทิมคุกจาก Apple ได้เข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีนด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทิมคุกได้พยายามจะย้ายฐานการผลิตของ Apple จากจีนไปที่อินเดีย ย้ายไปแล้วนะคะ แต่สุดท้ายก็จะต้องขน Apple กลับมาที่จีน และยังบอกด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Apple กับจีนนั้นเรียกว่า symbiotic งานนี้จีนก็คงคิดนะคะว่าก็ไม่เลวเหมือนกัน เพราะว่าปีปีหนึ่งสหรัฐอเมริกาซื้อของจากจีนมากถึง 537,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอาวะ เงินเข้าตบจูบก็บันเทิงดี เพราะถ้าสองประเทศนี้เขาแตกหักกันจริงๆ จะเป็นยังไง มาติดตามได้ที่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ ติดตามข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจกับทรายได้ที่ SPACEBAR ทุกช่องทางและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ